อุ้ย แซ่บคักพี่น้องมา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 กินนำกันพี่น้องบ่ว่าหลาย น้ำลายแตกมื้อนี้
สวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายนี่พี่น้อง มักพริก กับหอมแดงเนาะมื้อนี้เฮาสิมา สั่วเอิ้นสั่วจ้าพี่น้องที่เอิ้นจังได อันมะม่วงหาวมะนาวโห่เนาะพี่น้องเนาะใส่กับหมากอันนี้ แต่ของหมากหยังซะหน่อยก็บ่รู้ชื่อมันผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกซะหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง อ่าลงมือเลยพี่น้อง แล้วจะใส่ ผงชูรส มากหลายก็ใส่หลายมากนัวใส่นัวนี่พี่น้องเออสิใส่ซำนี้ ใส่หลายบ่ได้เดี๋ยวมันสิหมด ขมอะนะพี่น้อง แต่นี่เป็นใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง ผงนัวแล้วก็ใส่ข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะข้าวคั่วใส่หลายๆมันจังหอมนะ นี่ ปลาร้า ปลาร้าจ้า แซ่บกระดอกันเลย อีแด่อะไรอย่างเงี้ยพี่น้องเขาเอามาให้ซิมนะพี่น้องเนี่ย เขาให้ลองซิมเบิ่งมันแซ่บบ่ แซ่บกระดอเพิ่นว่าเด้ปลาร้าอีแด่อิหยังนี่พี่น้อง ภาษาอังกฤษก็อ่านบ่เป็นเนาะพี่น้องเขามาให้ซิมสิลองซิมเบิ่งพี่น้องว่ามันแซ่บเพราะว่าปกติกินแต่หมากฮิโรพอนนี่พี่น้อง อู้ใส่จักสองบ่วง หอมดีอยู่ อู้เสียงรถ นี่ โอ้ย โอ้ยพี่น้อง อุ้ยลืมเอาน้ำตาลมาไหม น้ำตาลเอาพี่น้องมาจากหนูไง อือ จะแซ่บป่ะพี่น้อง แล้วจะหน่อยเอา เอาลงเลยนะพี่น้องอันนี้มะม่วงหาวมะนาวโห่ที่สาวน้อยไปเด็ดมาจากสวนยายอะพี่น้องที่ตอนไปเก็บผักอันไชยานะพี่น้องพัฒนาไชยา กับหมากอีกเขาห้องหมากยังลืมเลยไหมผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกสาวน้อยนะสาวน้อยสิจำใส่กัน วันหยุดเนาะบ่ได้เฮ็ดหยังก็มีแต่กินกับกินนะพี่น้องเอ้ย ว้า แซ่บๆพี่น้อง
กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายหมดสุขคู่สุขคนมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วจ้าพี่น้องคนเก่าคนเดิมเด้อจ้าพี่น้อง ที่จ้า สบายดีพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อสาวน้อยเด้อพี่น้องเด้อจะว่าอะไรโอ้ยมีแต่กินมีแต่อยู่เนาะบ่ให้กินสิเฮ็ดหยังนะพี่น้องนะสาวน้อยพาเฮ็ดพากินเนาะพี่น้องก็กินอย่างเดียว อย่าเบื่อสาวน้อยเด้อจ้าพี่น้องเด้อเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์สาวน้อยแหน่ กดติดตามนะอย่าลืมกดกระดิ่งเนาะพี่น้องเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวน้อยดาวลงไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ เบิ่งคลิปนี้ให้จบแล้วก็จะกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยขอร้องหลายๆ เพื่อแบบเฮาจะได้ฮักแพงกันเฮาจะได้อยู่ด้วยกันไปโดนๆเนาะพี่น้องเนาะ ซับมันจังบ่หลุดแหม่พี่น้อง แล้วสาวน้อยสัญญาว่าประมาณสอง สองสามมื้อเนี่ย สามมื้อสี่มื้อสาวน้อยก็สิกลับไปหาทุกคนแน่นอน สัญญา บ่ตั๋วเด้อสาวน้อยบ่เคยตั๋วไผเอามาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องสาวน้อยสิพากินเนี่ย สาวน้อยเฮ็ดแล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเทพี่น้องเบิ่ง แล้วเขาจะฮ้องหยังฮ้องยำบ่ นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มะม่วงหาวมะนาวโห่เด้อจ้าทุกคนมายั่วๆนำกันเด้อจ้า อันนี้เขาห้องหมากยังก่อยพัด สละบอก ยำเหรอเดี๋ยวแป๊บ นี่จ้าพี่น้องเป็นอะไร เป็นตาแซ่บบอ คนอื่นเขากินแบบธรรมดาสาวน้อยกินบ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ กินเป็นกระโตกเลยจ้าพี่น้องนี่เห็นบ่ เห็นบ่ อืม แซ่บพี่น้อง
แซ่บจริง
บ่ได้ว่าเลยพี่น้อง แซ่บ แซ่บอีหลี ไปแดกอีแบ่พี่น้อง แซ่บคือเก่า วันนี้สิมายั่วให้พี่น้องน้ำลายแตกน้ำลายแตก มาเด้อพี่น้องหมดสุขผู้สุขคน เอฟ ซี ฝั่งไทย เอฟ ซี ฝั่งลาว เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยพี่น้องมากินแซ่บๆนำสาวน้อย ไม่อยากว่าว่าอะไรขนาดว่าแล้วน้ำลายไหลพี่น้อง คิดเบิ่งอ่ะขนาดว่ายังน้ำลายไหลแล้วพี่น้องเบิ่งสาวน้อยอ่ะน้ำลายสิบ่ไหลก็บอกอู้สาวน้อยบ่เชื่อดอก ไหลแน่นอน มาเด้อ เอฟ ซี ทั่วโลกมากินแซ่บๆนำกันพี่น้อง แซ่บไหม
แซ่บแต่แค่เผ็ด ค่ะของรู้สึกเหรอ
มันกระตุกแต่เมื่อมันเกิด
เป็นไงเป็นไงค่ะ
อะไรเผ็ด เผ็ดเผ็ดเลย
เผ็ดจริงนะ
ไม่เผ็ด
เผ็ด
ไปขาย
เผ็ด
อืม
ไม่แข็งอยู่เลย
อืม
เผ็ด
อืม มาแม่
เออคนนั้นเลย
เวอร์ กินแต่หมากอันนี้ กินในมันบ่ขมอ่ะ นี่จ้าทุกคน ส้ม ส้มไหม เผ็ดมากเลย เผ็ด เผ็ดเอ๊ะ ทั้งเผ็ดทั้งฮอต เผ็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไหว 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 เผ็ด อ่ะพี่น้องเผ็ดแล้วบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเนาะเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้องบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวน้อยได้เอาลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเผ็ดสุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่า สบายดีบ๊ายบาย